เออต่อบ่อเย้นี่เขาบอะต่อต่อหนึ่งสองหนึ่งไองสองไี่ครับต่อต่อตไปจริงก็ได้เยี่ยมมากเลยเฮ้ยมันยังไม่ปิดกไร